แน่นอนครับด้านล่างนี้คือบทสคริปต์ฉบับแปลเป็นภาษาไทยของวิดีโอเกี่ยวกับ Chevrolet Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ที่เน้นเฉพาะในส่วนของภายนอกตัวรถเท่านั้น โดยมีความยาวประมาณ สองพันสองร้อย คำ ขีดขีดขีด ขอต้อนรับสู่ช่อง Pak Info Report ช่องของคุณสำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกและรายงานพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธล้ำยุคทั่วโลก โดยเฉพาะเมื่อดีไซน์และพลังงานมารวมกันอย่างลงตัว วันนี้เราขอพาทุกท่านไปพบกับรถกระบะพลังงานไฟฟ้าที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของยุคนี้ นั่นคือ Chevrolet Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการออกแบบภายนอกใหม่หมดจด สะท้อนความกล้าหาญและล้ำสมัยของรถยนต์ไฟฟ้าโดยไม่ทิ้งกลิ่นอายของความเป็นอเมริกันดั้งเดิม ชื่อ Silverado ไม่ใช่ชื่อใหม่ในวงการรถกระบะเปิดตัวในฐานะรุ่นเดี่ยวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Silverado ได้สร้างชื่อเสียงในด้านความทนทาน ความเชื่อถือได้และความแข็งแรงตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา แม้จะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นในตลาด แต่เชฟโรเลตยังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์หลักของรถกระบะที่ดูทรงพลัง และทำงานได้สมกับรูปลักษณ์ เมื่อเข้าสู่ยุคของรถยนต์ไฟฟ้าเชฟโรเลตไม่ได้แค่เปลี่ยนซิลเวราโดให้ใช้พลังงานไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังได้ออกแบบใหม่หมดให้กลายเป็นต้นแบบของกระบะไฟฟ้าแห่งอนาคตซิลเวราโด อี วี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้แค่ยืนอยู่บนความสำเร็จในอดีต แต่มันได้สร้างตัวตนใหม่อย่างแท้จริง ตั้งแต่แรกเห็น Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ก็ประกาศตัวตนด้วยดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ส่วนหน้ารถถูกออกแบบใหม่ให้มีความลาดเอียงลงเล็กน้อย พร้อมกระจังหน้าแบบปิดสนิทที่ช่วยลดแรงต้านลมและเสริมประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ แทนที่กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบดั้งเดิม Silverado อี วี มาพร้อมกับแผงไฟเลดที่ทอดยาวเต็มความกว้างด้านหน้า ให้รูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยและโฉบเฉี่ยว สัญลักษณ์โบไทของเชฟโรเลตถูกฝังอยู่ในแถบไฟเลดอย่างแนบเนียนเพิ่มความหรูหราและชัดเจนในตัวตนของแบรนด์ ไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบให้เรียวยาวและบางเฉียบ เปรียบเสมือนใบมีดที่ส่องสว่างด้วยความแม่นยำ ทุกดวงมาพร้อมกับระบบปรับแสงอัตโนมัติที่เปลี่ยนตามสภาพถนนและสภาพอากาศ เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกสถานการณ์ เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายของ Silverado อี วี สะท้อนความแข็งแกร่งผ่านแผงตัวถังที่ถูกออกแบบให้โค้งเว้าเพื่อเสริมประสิทธิภาพทางอากาศ รูปทรงโดยรวมถูกกำหนดโดยหลักวิศวกรรม ไม่ใช่แค่เพื่อความงามแต่เพื่อสมรรถนะและระยะทางที่ดีที่สุด จุดเด่นอีกประการคือการไม่มีกระจกมองข้างแบบดั้งเดิม แต่ใช้กล้องความละเอียดสูงแทนทำให้เส้นสายของตัวรถดูสะอาดขึ้นและลดแรงต้านลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพจากกล้องจะถูกส่งไปยังจอภาพภายในรถเพื่อให้คนขับเห็นรอบทิศทางชัดเจนยิ่งขึ้น ซุ้มล้อถูกออกแบบให้โดดเด่นและทรงพลัง ล้อขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วที่ดูดุดันและสามารถเลือกได้หลายสไตล์ เช่นลายตัดเพชรหรือสีดำด้านยางถูกติดตั้งเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ส่งข้อมูลไปยังระบบควบคุมช่วงล่างแบบเรียลไทม์ ช่วยปรับตัวให้เข้ากับสภาพถนนและการขับขี่โดยอัตโนมัติ มือจับประตูถูกออกแบบให้เรียบเสมอกับตัวถัง และจะดีดออกอัตโนมัติเมื่อผู้ขับขี่เข้าใกล้ด้วยกุญแจอัจฉริยะหรือสมาร์ทโฟน ดีไซน์ที่เรียบหรูนี้ช่วยเสริมให้ตัวรถดูทันสมัย และยังบ่งบอกถึงความหรูหราที่แฝงอยู่ในความสมบุกสมบัน อีกหนึ่งจุดเด่นที่มองเห็นได้จากภายนอกคือระบบ Multi-Flex Midgate ซึ่งปรับเปลี่ยนลักษณะท้ายกระบะให้ยืดขยายออกได้ เมื่อใช้งานฟีเจอร์นี้จะทำให้รูปลักษณ์ด้านข้างของรถเปลี่ยนไปเล็กน้อย เพิ่มความลื่นไหลและความยาวของตัวถังโดยรวม ส่วนท้ายของ Silverado อี วี ก็ดูทันสมัยไม่แพ้ด้านหน้าด้วยไฟท้ายแบบเลดรูปตัว C ที่มีความชัดเจนสูงพร้อมฝากระบะแบบ Multi-Flex Tailgate ที่เปิดได้หลายรูปแบบช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ขณะเดียวกันยังคงความกลมกลืนในเส้นสายของดีไซน์ ไฟท้ายและแถบไฟวิ่งหลังออกแบบให้มีความคมชัดสะดุดตา เสริมลุคแห่งอนาคตโดยไม่ทำให้รถดูแปลกตา สปอยเลอร์ขนาดเล็กบริเวณหลังคาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์และยังเสริมความต่อเนื่องของเส้นหลังคา ตัวรถถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม Ultium ของ จี เอ็ม ซึ่งเป็นเทคโนโลยีพื้นฐานสำหรับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ ทำให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำและการกระจายน้ำหนักที่ดีขึ้น ส่งผลให้รถดูมั่นคงมีความสมดุลทั้งด้านหน้าและหลัง เพิ่มความดุดันและความคล่องตัวในทุกมุมมอง สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลาย เช่นสีดำเมทัลลิก น้ำเงินเหล็ก ขาวน้ำแข็ง แดงไฟฟ้า และทรายทะเลทรายสีทั้งหมดใช้เทคโนโลยีสะท้อนแสงแดด ลดความร้อนสะสมบนผิวรถและยังคงความเงางามได้ยาวนาน เส้นหลังคาถูกออกแบบให้ลาดเอียงเล็กน้อยเพื่อช่วยให้ลมไหลผ่านได้ดี มีช่องระบายลมและรางน้ำฝนที่ถูกซ่อนอย่างแนบเนียน กระจกหลังคาพาโนรามิกแบบโปร่งใสก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ของความล้ำสมัย ช่องลมด้านหน้ากันชนและซุ้มล้อหลังที่เห็นได้จากภายนอกไม่ใช่แค่เพื่อความเท่ แต่ยังทำหน้าที่ระบายความร้อนของเบรกและแบตเตอรี่ การยกตัวรถหรือปรับระดับความสูงต่ำด้วยช่วงล่างลมอัจฉริยะก็เปลี่ยนลุคภายนอกของรถตามโหมดการขับขี่ได้เช่นกัน สัญลักษณ์และตราสัญลักษณ์ต่างๆถูกออกแบบใหม่ให้เรียบง่ายใช้การเลเซอร์แทนการติดป้ายหนาหนาสะท้อนความมินิมอลแต่ยังแฝงความหรูหราในแบบของรถกระบะพรีเมียม พอร์ตชาร์จไฟฟ้าตั้งอยู่บริเวณซุ้มล้อหน้าด้านคนขับ โดยมีฝาปิดอัตโนมัติที่เลื่อนได้อย่างแนบเนียน พร้อมไฟสถานะแสดงระดับการชาร์จที่มองเห็นได้จากด้านนอก ขนาดโดยรวมของตัวรถยังคงอยู่ในระดับรถกระบะ full size แต่มีการปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับโครงสร้างใหม่ของ อี วี ทำให้ตัวรถดูยาวขึ้นล้อใหญ่ขึ้น และตำแหน่งตัวถังดูลงตัวมากขึ้น ช่วยให้รถดูสง่าภายนอกทุกมุมมอง ยังมีฟีเจอร์ภายนอกที่ทันสมัย เช่น หลังคาโซลาร์เซลล์ซึ่งช่วยชาร์จพลังงานเพิ่มเล็กน้อย และเสริมลุคของรถให้ดูล้ำอนาคต นอกจากนี้ยังมีฐานปล่อยโดรนที่ติดตั้งอยู่บนรางหลังคาสำหรับโมเดลบางรุ่นเพื่อรองรับการจัดส่งสินค้าในพื้นที่ห่างไกล สุดท้ายนี้ Chevrolet Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะไฟฟ้าแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ในโลกยานยนต์ ทุกเส้นสายทุกพื้นผิวภายนอกล้วนถูกออกแบบด้วยเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมรรถนะความลู่ลมหรือความสวยงาม หากคุณกำลังมองหารถกระบะไฟฟ้าที่ภายนอกดูทรงพลัง ทันสมัยและแตกต่างอย่างมีระดับ Silverado อี วี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่อง Pak Info Report ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีแห่งอนาคตทั่วโลก ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงพากย์วิดีโอหรือแปลเพิ่มเติมเป็นภาษาต่างๆ โปรดแจ้งได้เลยครับ